เอาล่ะมากันครบแล้ว เริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนพี่เขาแนะนำสิ่งดีๆที่ได้เรียนรู้มาจากสำนักโลจิสติกมาให้ เป็นเรื่องการเช็ควัดประสิทธิภาพด้านโลจิสติกในโรงงานอุตสาหกรรม พี่พิจารณาแล้วก็เห็นว่าเราน่าจะเช็คประสิทธิภาพของเราด้วย จะได้รู้ว่าควรจะปรับปรุงและลดต้นทุนด้านใดบ้าง
เรื่องโลจิสติกเนี่ยผมคิดว่าฝ่ายจัดส่งและติดตั้งอุปกรณ์ของเราเนี่ย ก็ทำได้ดีอยู่แล้วพอสมควรใช่ไหมครับคุณสุชาดายังไม่มีลูกค้าคนไหนที่ complain มาเลย
ค่ะ ปกรณ์เข้าใจคำว่าโลจิสติกผิดไปแล้วนะ มันไม่ได้หมายถึงแค่การขนส่งเท่านั้นนะ แต่มันกินความหมายถึงกิจกรรมในโรงงานถึง 9 กิจกรรมด้วยกัน อ่ะ นี่เอกสารแจกต่อๆกันไปเลยค่ะ เปิดเอกสารที่แจกให้เลยค่ะ จะได้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน เห็นไหมว่ากิจกรรมโลจิสติกมีถึง 9 อย่างด้วยกัน และเราต้องเช็คประสิทธิภาพทั้ง 9 กิจกรรมด้วยมุมมอง 3 มิติ คือมิติด้านต้นทุน มิติด้านเวลา และก็มิติด้านความน่าเชื่อถือ
9คูณ3 27โอ้ ตั้ง27แน่
ใช่ ถ้าให้สมบูรณ์ครบถ้วนมันต้อง 27 ข้อ
9 กิจกรรมโลจิสติกส์เนี่ยมันก็ครอบคลุมทุกฝ่ายงานแล้วนี่คะ
ก็ใช่อีกนั่นแหละ อธิบายง่ายๆนะ โลจิสติกคือการเคลื่อนไหลอย่างคล่องตัวตลอดกระบวนการ ตั้งแต่รับวัตถุดิบเข้า ทำการผลิต บรรจุขนย้าย และกระจายสินค้าออก
ไม่ให้เกิดคอขวด ถูกต้องไหมครับ
เยี่ยมมากประคอง แต่อย่าเพิ่งตกใจนะ เรายังไม่ต้องทำถึง 27 ข้อหรอก แค่ 9 ข้อหลักๆก่อนก็พอ เปิดหน้าต่อไปเลยจ้ะ มิติด้านต้นทุนมี 3 ข้อ มิติด้านเวลาอีก 3 ข้อ และมิติด้านความน่าเชื่อถืออีก 3 ข้อจ้ะ
สัดส่วนต้นทุนการขนส่งต่อมูลค่ายอดขาย อันนี้ของฝ่ายผมโดยตรงนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายของพนักงานแผนกขนส่ง เช่นเงินเดือน ค่าแรงชั่วคราว ค่าล่วงเวลา ข้อนี้ไม่ยากครับผม
ขอตัวเลขว่าเป็นเงินกี่บาทต่อปีนะจ๊ะ
ครับ ค่าน้ำมันสำหรับการขนส่งสินค้าทั้งวัตถุดิบและสินค้าสำเร็จรูปโดยเฉลี่ย อันนี้ผมมีบันทึกใบเสร็จไว้ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีปัญหาครับ ต้นทุนค่าบำรุงรักษารถทั้งหมดโดยเฉลี่ย ข้อนี้จะรวมไปถึง ค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย ยางรถยนต์ จานเบรก ผ้าเบรก
แบตเตอรี่ ใบปัดน้ำฝน ค่าซ่อม ก็อย่าลืมนะครับคุณปกรณ์
ส่วนข้อ 1.4 ค่าเช่าที่จอดรถ และระบบบริหารจัดการขนส่งสินค้า อันนี้โรงงานเราก็ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเอามาคิด ข้อ 1.5 และข้อ 1.6 ค่าใช้จ่ายว่าจ้าง outsource ขนส่งสินค้าทั้งขาเข้าและขาออก เราก็ไม่มี ไม่ต้องนำมาคิด
งั้นผมเอาตัวเลขข้อ 1.1 คือเงินเดือน ค่าแรง ค่าล่วงเวลา มาบวกกับข้อ 1.2 ค่าน้ำมัน แล้วก็บวกกับข้อ 1.3 ค่าบำรุงรักษารถ ได้เท่าไหร่ แล้วหารด้วยข้อ 1 คือยอดขายรวมของบริษัทปีที่แล้ว ได้เท่าไหร่ เอามาคูณ 100 ถูกไหมครับ
ถูกจ้า ต่อไปข้อ 2 สัดส่วนต้นทุนการบริหารคลังสินค้าต่อยอดขาย ข้อนี้มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะค่าเสื่อมราคาทางด้านบัญชี คงต้องรบกวนคุณละเอียดฝ่ายบัญชีการเงิน ช่วยคิดค่าใช้จ่ายมูลค่าเหล่านี้ให้กับคุณวิรัตฝ่ายคลังสินค้าด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ข้อ 3 สัดส่วนต้นทุนการถือครองสินค้าต่อยอดขาย คุณประคองฝ่ายผลิตช่วยหาตัวเลขข้อ 3.1 มูลค่าการถือครองวัตถุดิบ สินค้าระหว่างผลิต และสินค้าสำเร็จรูปให้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนค่าประกันภัยกับดอกเบี้ยเงินกู้ข้อ 3.2 แล้วก็ข้อ 3.3 คุณละเอียดช่วยรับไปที ต่อไปเป็นตัวชี้วัดด้านเวลา มี 3 ข้อ ข้อแรกระยะเวลาเฉลี่ยการตอบสนองคำสั่งซื้อจากลูกค้า ข้อนี้เริ่มนับตั้งแต่มีการยืนยันใบ PO จากลูกค้า เริ่มผลิตจนส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าเรียบร้อย ใช้เวลาทั้งสิ้นกี่วัน ขอเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ เพราะสินค้าแต่ละตัวใช้เวลามากน้อยต่างกัน
ได้ครับ
ข้อ 2 ระยะเวลาเฉลี่ยการส่งสินค้า นับตั้งแต่ขนของขึ้นรถจนลูกค้าได้รับสินค้าเรียบร้อย ว่าใช้เวลากี่วัน
ครับผม
ข้อ 3 ระยะเวลาเฉลี่ยการเก็บสำรองสินค้าสำเร็จรูปอย่างเพียงพอ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยไม่ให้ของขาดมือ คุณวิรัต
ผมเก็บข้อมูลตลอดครับ พยายามไม่ให้ของขาดมือ แต่ก็ไม่เยอะจนเกินไปครับ ไม่งั้นเงินจมนานเปลืองพื้นที่ครับ
ทีนี้ก็ตัวชี้วัดด้านความน่าเชื่อถือบ้างล่ะ ข้อแรก อัตราความสามารถในการจัดส่งสินค้าของแผนกขนส่ง
โห งานเข้าฝ่ายผมอีกแล้วครับท่าน
ปกรณ์พี่ว่ามันง่ายง่ายแผนกขนส่งมีการส่งมอบสินค้าให้แก่ลูกค้าหลักทั้งหมดกี่ครั้งต่อเดือน เป็นการส่งมอบสินค้าได้ครบตามจำนวนที่สั่งกี่ครั้งต่อเดือน ส่งมอบสินค้าได้ตรงตามเวลาที่สั่งกี่ครั้งต่อเดือน จากนั้นก็ทำเป็นสัดส่วนกันและคูณกัน ง่ายไหม
ง่ายง่ายครับ ส่งการบ้านพรุ่งนี้ได้เลยครับ
ข้อ 2 นี่ฝ่ายขายเต็มๆ พี่ว่าน่าจะส่งการบ้านได้บ่ายนี้ด้วยซ้ำ อัตราความแม่นยำในการพยากรณ์ความต้องการของลูกค้า ให้หาตัวเลขปริมาณสินค้าที่พยากรณ์การสั่งซื้อไว้ กับปริมาณสินค้าที่ได้รับการสั่งซื้อจริง ได้ตัวเลขแล้ว เดี๋ยวค่อยเอามาเข้าสูตรคำนวณอีกทีหนึ่ง
ส่งการบ้านตอนบ่ายนี้เลยก็ได้นะคะ
เอาละข้อสุดท้ายละ อัตราการถูกตีกลับของสินค้าจากความเสียหายระหว่างการส่งมอบ ส่งไม่ครบตามจำนวนที่สั่ง หมดอายุใช้งานหรือว่าสาเหตุอื่นๆ เทียบกับสินค้าที่มีการส่งมอบทั้งหมด
ข้อนี้ตอบได้ทันทีเลยครับ เป็นศูนย์
ข้อมูลตัวเลขที่ขอให้ช่วยกันหามา ก็เพื่อมาใช้คำนวณเช็คประสิทธิภาพด้านโลจิสติกส์ของโรงงานเราครั้งนี้ จะช่วยให้เรารู้ว่าเรามีประสิทธิภาพแค่ไหนอย่างแท้จริง ไม่ใช่วัดด้วยความรู้สึกนะคะ รู้แล้วเราจะได้ปรับปรุงต่อไปให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งพี่จะเอาข้อมูลตัวเลขเหล่านี้เข้าไปเช็คประสิทธิภาพด้านโลจิสติกส์ของโรงงานเราที่เว็บไซต์ของสำนักโลจิสติกส์กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ทีนี้เราก็จะได้รู้ด้วยว่าประสิทธิภาพของเราเมื่อเปรียบเทียบกับโรงงานอื่นๆในรายเดียวกัน เราอยู่ที่ระดับไหน บางทีเราคิดว่าเราทำดีแล้ว แต่พอเปรียบเทียบกับคนอื่น เราอาจจะยังต้องปรับปรุงหลายจุดก็ได้นะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจสถานการณ์ในปัจจุบัน ใครมีประสิทธิภาพมากกว่า ลดต้นทุนได้ดีกว่า คนนั้นย่อมมีความพร้อมในการแข่งขันมากกว่า พี่ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า ของจริงเขาวัดกันที่ตัวเลข ไม่ใช่วัดกันที่ความรู้สึก ขอข้อมูลวันมะรืนนี้นะคะ ผ่าน 9 ข้อไปแล้ว เรายังมีเหลืออีก 18 ข้อนะคะ เอาไว้อาทิตย์หน้าแล้วกัน